สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวอ่านก่อนฉลอง collabo โอกาสได้รับ collabo เรนเจอร์ด้วยการแชร์ยังไม่พอมอบตั๋วกาชาโอ้โหไอตัวกาชาเนี่ยโอเคถ้าได้มาจะสุ่มแต่ถ้าผมแชร์ทำกิจกรรมนี้ไปคุณคิดเหรอครับคนใน Ranger มีน้อยแถมยังไม่นับพวก ID ที่ มีนับคนที่มีหลาย ID และมีหลายเฟซที่เอาไปแชร์อีกโอ้โหเราจะข้ามเราจะมาพูดถึงเรื่องในวันนี้มันเพิ่มแล้ว2ตัวที่ผมอยากได้แต่มันไม่เหลือแล้ว <laughs> สำหรับคนที่กำลังเพลิดเพลินกับการเปิดกาชานั้นในเดือนใหม่นี้
มา มาตัวนวะนะโมแมคโครโลตัส แต่ว่าผมจะไม่เกลือครั้งนี้คุณจะต้องจำเอาไว้น้องเน็กเพชรร้อย
เหรอวะเอาเป็นว่าทุกคนเพลิดเพลินยกเป็นผมละกัน <laughs> วันนี้ผมแค่อยากมาเตือนทุกคนนะครับผมใครที่เป็นหัวหน้ากิลด์ระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผมไลฟ์อยู่ผมได้กดเข้ามาที่กิลด์ไงแล้วผมพบ hack อยู่ในกิลด์ผมนี่นะครับคนนี้โอ้เมื่อวานเขายังไม่มีงี้นะครับที่ผมไลฟ์เมื่อวานแล้วดูครับเขาเวลแค่นี้แต่เขาอยู่เพชร2แล้ว hack มันไม่ได้มีแค่ใน PVP แล้วครับมันมีในนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาภาพจากไลฟ์ขึ้นมาให้ดูนะครับเมื่อวานที่ผมไลฟ์ไปแล้วผมเห็นอะไรเนี่ยครับเขาตีไป400กว่าล้านนะครับเอาง่ายๆเลย เขามีตัวแค่นี้เขาเวลแค่นี้เมื่อวานที่จริงไม่มีด้วยซ้ำไอตัวโคลาโบอ่ะผมเห็นแค่มีเสือขาวแล้วก็จากนั้นก็5ดาว4ดาว7ดาวอะไรแบบนี้หมดเลยตัวที่แจกฟรีแต่พอมาวันนี้มันไม่ใช่ละก็ไม่ควรให้อยู่ในกิลนะครับคนอย่างนี้เพราะแบบถ้าสมมติไลเลนเจอร์เขาตรวจขึ้นมาแล้วมันอยู่ในกิลเราอะไรเงี้ยแล้วสมมติเราเป็นหัวหน้ากิลเราโดนลบกิลด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่ามี hack อยู่ในกิลเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าต่อไปผมต้องคัดคนแล้วแหละครับใครที่จะเข้ามาที่ผมเปิดให้คนเวลน้อยเข้ามาคืออยากให้คนที่ต้องการเกียร์อะไรเงี้ยเข้ามาช่วยกันตีไงผมก็จะช่วยตีแต่ถ้ารับแล้วมันมี hack เข้ามางี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะรับทุกคนเอาเป็นว่าผมคงต้องเตะคนนี้ออกจากกิลนะครับเพราะว่ามัน hack จริงๆอ่ะผมคงเอาไว้ไม่ได้อะไล่ออกโชว์เลยครับ ผมก็ได้ไล่ออกไปแล้วก็ใครอยากเข้ากิลผมก็เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็เตือนกิลทุกกิลระวังไว้ด้วยครับพบ hack อยู่ในกิลอะไรเงี้ยก็ไล่ออกได้เลยครับเพราะว่ามันก็ไม่อาจจะโดน LINE RANGers แบนหรืออะไรหรอกครับแต่ว่าแค่กันไว้ก่อน <laughs> ไม่อยากให้มี hack อยู่ในกิลเราอยู่แล้วด้วยใช่ไหมล่ะครับคือผมต้องการให้อันนี้คือผมต้องการให้คนที่เวลน้อยๆเนี่ยมาเก็บเกียร์กันแต่ว่าถ้าอย่างนี้ผมก็ <laughs> คงต่อไปคงต้องคัดอะไงวันนี้ก็ขอบคุณครับผมไว้เจอกันจบ